ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ สัญญาณภาพ น่าจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่น้ำตก ทานเลือกนะครับ เข้ามาในป่าค่อนข้างเยอะเพื่อนๆอยู่ตรงใจกลางของเกาะเลย โซนแม่น้ำ สถานที่นี้ผมเคยมา ตามคำเรียกร้องของแฟนรายการนะครับรุ่นเยาว์ ที่บอกว่าเคยมีเหตุการณ์ณสถานที่แห่งนี้เนี่ยเกิดขึ้น แล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยเราเข้ามาก็เป็นช่วงที่ จะมีเหตุการณ์โควิดเนี่ยเข้ามานะครับสถานที่แห่งนี้ก็ยังเงียบนะครับ พอมีโควิดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเพื่อนๆเงียบกลายเป็น สถานที่ถูกลืมเลือนไปเลย ตอนนี้มีสำนักสงฆ์มาเปิดนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามของน้ำตก สวัสดีครับคุณพนิดาครับสวัสดีครับผมแล้วก็คุณผักบุ้งนะฮะสวัสดีครับ อุ้ยคอมเมนต์ด้านบนทำไมเลื่อนไม่ได้ ครับคุณปิ่นนะครับสวัสดีครับ กับสวัสดีทุกท่านนะครับ นี่มาก็สิ่งแรกที่เจอก็คือมี พนักงานต้อนรับ วิ่งมาเหมือนกับว่า รู้จักกันมาเป็นปีๆอ่ะ ดีใจมาก นะแสดงความแบบ ดีใจสุดๆนะครับเหมือนรู้จักกันมานานแล้วอ่ะ แล้วก็น่าจะอยู่กับพระท่านนะฮะที่นี่ เดี๋ยวเราจะลงไปดูเดินดูสำรวจรอบๆนี้ นี่มัคคุเทศก์ ไปลูกไป ตอนแรกก็นึกว่าหิวนะครับนึกว่าพระท่านไม่อยู่นะครับแต่ว่ามี หลวงพ่อกำลังเหมือนกับผ่าฟืนอยู่ด้านนู้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่าว่าตรงนี้เคยเกิดอะไรขึ้น ให้เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับบางท่านเนี่ย อาจจะจำได้นะว่าเคยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น กับสถานที่แห่งนี้ ด้านบนตรงนู้นผมเพิ่งสังเกตเห็นว่ามีกระท่อมอยู่ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าทางมันจะถูกปิดไปแล้วต้นไม้ขึ้น มีสำนักสงฆ์มาเปิดที่นี่ก็เลยดูคลายความวังเวงไปได้เยอะนะครับ ยังพอมีน้ำให้เห็นอยู่นะครับ สภาพป่าเขาก็ดู อุดมสมบูรณ์ น่าจะ หนาแน่นนะครับอยู่ครบ น้ำท่าไม่ขาดนะตัวเล็กนะ ดีจัง ส่วนที่ผมอยู่เนี่ยตรงบริเวณ ด้านหน้าของเกาะเนี่ยก็จะ น้ำในน้ำตกเนี่ยไม่ค่อยจะมีละ <laughs> ก็ไม่อยากพูดถึงนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยมาสำรวจแต่ว่ายังไม่เคยเดินข้ามมาทางฝั่งนี้เลยนะเพื่อนๆนะ มีพระท่านเดินอยู่ตรงนู้น ตอนนี้เข้าใจนะครับช่วงโควิดเราก็จะไม่เข้าไปพูดคุย อะไรกับพระท่านมาก เพราะในสมุยเนี่ย นักท่องเที่ยวมากหน้าหลายตาครับเดินทางเข้ามาเยอะมากเลย พระท่านก็คงไม่รู้จักเราแน่นอนนะครับ จะเป็นการทำให้ท่านคิดมากเปล่าๆ เราแค่กราบนมัสการอยู่ไกลๆก็โอเคแล้วเดี๋ยวให้ท่านรู้ว่าเราเดินอยู่ เหมือนเขารู้ว่าเราจะเดินไปไหน เหมือนท่านกำลัง DIY วัสดุที่จะเอาไว้ใช้ ครับ มีอุปกรณ์ช่างอยู่ด้วย ตรงจุดนี้เนี่ยผมให้เพื่อนๆดูนะครับ ดูตรงสถานที่นี้ไว้และเพื่อนๆลองสังเกตดูว่า เพื่อนๆรู้สึกอะไรมั่งนะฮะ กับจุดนี้ เสียงน้ำตกค่อนข้างแรง ผมเคยมา ตามคำเรียกร้องของ ทีมงานวัยรุ่นนะครับของพื้นที่เนี่ยที่เขารู้ข่าว กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นี่ก็คือมีคุณลุงท่านหนึ่งเนี่ยเขาทำสวน ผลไม้เนี่ยอยู่ที่นี่แหละ แล้วก็เขาได้หายออกไปจากบ้าน เป็นอาทิตย์เลยนะครับคนที่บ้านก็ออกตามหา ก็ไม่เจอตัวเนี่ยจน มี คนได้กลิ่นนะครับว่า มีคนได้กลิ่นว่ามีกลิ่นเน่านะครับเกิดขึ้น ตรงจุดนั้นอ่ะเขามาดูว่ามีอะไร ก็ได้พบกับร่างของคุณลุงนะครับซึ่ง เสียชีวิตมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า เขาบอกว่า 5-6 วันละ ร่องรอยการต่อสู้หรือว่าการถูกทำร้ายเนี่ยไม่มีนะครับ คาดว่าน่าจะเสียชีวิตเพราะ การจมน้ำหรือว่าเป็นลม เนื่องจากคุณลุงนั้นน่าจะมีโรคประจำตัวนะเพื่อน แต่เหตุใดนะครับถึงไปเสียชีวิตอยู่ใน น้ำ ตรงบริเวณนั้นได้นะครับ มันก็เป็นปริศนาอยู่ เหมือนท่าน พยายาม จะกลับมาทางฝั่งนี้เนี่ย ก็เลยจำเป็นจะต้อง กระโดดลงไปบน ในน้ำตรงนั้นแล้วก็เพื่อพยายาม ตะเกียกตะกายมา ฝั่งนี้ แต่ไม่ทันนะครับ ลำธารแห่งนี้ก็เลยแบบ มีการเล่าขานกันว่า เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างที่จะ แรงนะครับแล้วก็ อีกจุดหนึ่งซึ่งไม่ห่างจากจุดนี้เนี่ย ก็คือว่ามีชาวต่างชาติ ได้ ทำการฆาตกรรมเพื่อนร่วมชาตินะครับแล้วก็เอานำศพมาทิ้ง บนลำธารเส้นนี้ด้วยเช่นกัน และตรงบริเวณที่เราไปดูอ่ะ ใกล้ๆกับจุดที่ทิ้งศพตรงนั้นเนี่ยก็คือว่า ในความรู้สึกส่วนตัวนะเพื่อนนะใคร ที่ดูคลิปในครั้งนั้นเนี่ยแล้วก็รู้สึกแตกต่างเนี่ยผมก็ ไม่ว่าอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกส่วนตัวที่ว่า ตรงจุดนั้นนะมันมีฝีพาย ที่ค่อนข้างที่มี ความกระหายหิว ความรู้สึกดูน่ากลัว เวลาเข้าไปใกล้ในพื้นที่ตรงนั้นกดดันมาก ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเหตุนี้แหละที่ทำให้ เหมือนพยายามมี สิ่ง ที่ถึงฆาตหรือว่าคนที่ถึงฆาตเนี่ยเสียชีวิต นำศพมาอยู่ในบริเวณลำธาร ซึ่งผมจะไม่โทษเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ว่าทำไมถึงทำให้เกิดเหตุการณ์สยองขวัญแบบลักษณะแบบนี้บ่อยครั้งนะครับแต่ว่าผมคิดว่า น่าจะเป็นเพราะ คนเหล่านั้นเนี่ยน่าจะ มีวิบากกรรมที่จะต้องมา จบชีวิตแล้วก็ถูกทิ้งศพไว้อย่างน่าอนาถณบริเวณนี้เอง ซึ่งตอนกลางคืนเนี่ยเรายังไม่เคยมานะครับว่าเราจะเจออะไรไหมแต่ตอนนี้เนี่ยมันก็ผ่านมานานแล้วเป็นปีแล้วเพื่อนๆผมคิดว่าการที่จะพบเจอ การที่จะได้สัมผัสกับดวงวิญญาณทั้งของคุณลุงแล้วก็ของ คนที่ถูกเอาศพมาทิ้งเนี่ยก็คิดว่าน่าจะ เบาบางไปแล้ว แต่ในครั้งที่เรามาสำรวจกันนะตอนนั้นในช่วงแรกๆเครื่องตรวจจับแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อนๆมันเจอพลังงานซึ่งบริเวณนี้เนี่ยไม่มีกระแสไฟตอนนั้นคือสำนักสงฆ์ยังไม่ได้มาตั้ง ยังไม่ได้ไม่มีอะไรที่เป็นสิ่งปลูกสร้างหรือสายไฟใดๆเลย ก็เครื่องตรวจจับแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยทำงานทีเลยซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะกลับไปย้อนคลิปดูได้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องแปลก โอเคขออภัยครับมีคนโทร Messenger เข้ามาน่าจะเป็นงานคอมพิวเตอร์นะ เดี๋ยวให้แอดมินตอบกลับด้วยแอดมินตอบกลับน้องสาวด้วย ติดต่อเรื่องคอมพิวเตอร์เข้ามาแน่เลย เนี่ยตรงบริเวณศาลาด้านล่าง ไม่รู้ผุหรือยังนะฮะนานละ โอเค ขออนุญาตนะครับ เด็กๆบอกว่าตอนนั้นเนี่ยที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยศาลาหรือว่าบ้านหลังเนี้ย ยังไม่ได้ปลูกสร้างเลยนะครับยังไม่มีเลย แล้วก็พอ ผมไม่แน่ใจ ว่าน้องเขาบอกว่า จำไม่ได้ว่ากำลัง มีบ้านหลังนี้หรือยัง ตอนที่น้องเขาเป็นกู้ภัยเนี่ยมาเก็บร่างของคุณลุงครับ ตอนที่เราเดินเข้ามาตรงบริเวณนี้เนี่ยก็เริ่มมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเกิดขึ้น แล้วเราก็ เงียบไปนะครับมันเงียบไป จนเราลงไปที่บริเวณลำธารตรงนั้นที่เป็นก้อนหิน ก็คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็ ดีดขึ้นมาอีกนะครับ ซึ่งเราก็พูดเอ่ยขอสัมผัสพลังงาน ขอพบเจอกับ สิ่งยืนยันที่รู้ว่าดวงวิญญาณของคุณลุงยังอยู่อะไรเงี้ย ก็ได้ทำการอุทิศกุศลไปเรียบร้อย ผมก็คิดว่าจะกลับมาใน ตอนกลางคืนนะครับที่นี่แต่ว่า มันไกล <laughs> ปืนเที่ยงซะมากๆเลยนะครับที่นี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมกลัวว่าสัญญาณมันจะไม่ถึงนะครับ หากเรามาไลฟ์สดกันที่นี่ตอนคืน เพราะช่วงกลางวันเนี่ยยัง อากาศเปิดเนี่ยยังเนี่ย ดูเพื่อนๆ ก็ยังแบบว่าภาพสัญญาณก็แทบจะไม่ชัดอยู่แล้ว กลัวว่าตอนคืนเรามาเนี่ย สภาพอากาศ ปิดสักนิดเดียวเนี่ยเราก็แย่เลยนะครับอาจจะไม่ได้ภาพหรือว่า ต้องยกเลิกการไลฟ์สดไปก็เลย เหมือนกับว่าเตรียมพร้อมไปเรื่อยๆจนว่าเราอยากจะมาแล้วแต่พอมาดูจริงๆเนี่ย ก็ตอนกลางคืนก็คงไม่น่ากลัวอีกต่อไปนะเพื่อนๆนะเพราะว่ามีสำนักสงฆ์มาเปิดตรงเนี้ยคุณลุงท่านก็คงได้รับบุญกุศล จากพื้นที่ตรงบริเวณนี้แล้วก็น่าจะ อยู่กับพระท่านแล้ว ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเพื่อนๆ ซึ่งเราไม่รู้ต้นสายปลายเหตุนะครับว่าเหตุใดที่เข้ามาตั้งสำนักสงฆ์ที่นี่ อาจจะเป็นอุปกรรม พัวพันกันก็ได้ที่ทำให้เขาต้องมา สร้างสิ่ง ก็อย่างที่รู้ ก็เป็นเรื่องดี แต่เหมือนขวดเบียร์ขวดเหล้าตรงนั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะเหมือนกับตอนที่ผมเข้ามาตอนนั้น ก็สังเกตเห็นว่ามีถุงตั้งอยู่ตรงนี้จำได้ แล้วก็ยังอยู่เหมือนเดิม โอเค โอเคครับเพื่อนๆก็ เดี๋ยวแจ้งข่าวสำหรับกิจกรรมคืนนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ไปเจอกับถนนเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่พื้นที่บริเวณหลังเกาะนะครับเป็นตำนานของคนท้องถิ่นเลยว่าถนนเส้นนี้ ใครขับรถผ่านในตอนกลางคืนเนี่ย บิดหมดปลอก นะครับก็ต้องบิดหมดปลอกทุกรายเพราะเจอเรื่องราวลี้ลับบ่อยมาก ครับแล้วก็เป็นถนนที่ ขึ้นชื่อในอดีตนะครับที่ มีการ เรื่องราวที่สยดสยอง ของคนในท้องนะครับว่า ใครก็ตามนะครับที่มีเรื่องเบาะแว้งกันจะเป็นคนที่มาอาศัยอยู่ในเกาะหรือว่าชาวต่างชาตินะครับ มักจะนำร่างของผู้ที่ ฆาตกรรม เสียชีวิตเนี่ยมาทิ้งไว้ตรงจุดบริเวณนั้นเนี่ย บ่อยครั้งใน ผ่านมาเป็น10 ปี 20 แต่ในปัจจุบันคงความ วังเวงความน่ากลัวของถนนเส้นนั้นอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปกันในคืนนี้นะครับกับทีมงาน ของป้าน้องพี ก็ขอให้เพื่อนๆติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์แป๊บนึงนะครับ ต้องกลับกล้อง คุณแซแซสวัสดีครับคุณสิริแสงนะครับสวัสดีครับ น้องปลายนานะครับสวัสดีครับ คุณ ศิลพีนะฮะ อ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ ศิลพี <laughs> สวัสดีครับ คุณสวัสดีนะครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับ ซุปเปอร์ ซุปอินนะครับ ขออภัยฮะ ผมอ่านชื่อผิดนี่ขออภัยเลยนะครับผม ต้องตะแคงหน้าดูเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ลองดู ว่าจะเห็นไหมฮะ คอมเมนต์มัน ออกมา น้องแวววิมลนะครับช่วยตอบคอมเมนต์ให้ด้วย <laughs> โอเคครับเพื่อน เจอกันในค่ำคืนวันนี้นะครับ คุณทุกท่านนะครับคุณ น้องดีเจครับสวัสดีครับ เด็กใต้เด็ก ทึ่งนะครับมาแล้ว นี่ก็ประจำอยู่ทางภาคนะฮะ เป็นอาสาไหมครับ เป็นอาสานะครับ สวัสดีครับผมทุกท่าน ก็สำหรับ คอมเมนต์เนี่ย ไม่ขึ้นทั้งหมดนะครับเพื่อนๆ คุณ คามิกานะฮะ สวัสดี ผม คุณ น่ารักนะครับสวัสดีครับ น่ารักน่ารักดีนะครับ คุณพานิดาโอเคครับ แล้วก็คุณดอกบุ้ง ผมอ่านชื่อ ของทุกๆคนแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ก็มา แวะเวียนเข้ามาดูสถานที่ไว้ก่อนนะครับในโอกาสต่อๆไปที่เราจะมาสำรวจกันในตอนกลางคืน แต่สถานที่นี้อย่างที่นะว่า คลายความน่ากลัวแล้วแล้วก็บรรยากาศดีขึ้น แถมมีมัคคุเทศก์เนี่ยเกาะติดไม่ไปไหนด้วยครับ ติดหมดเลย <laughs> เจอกันในกิจกรรมคืนนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ จะพากลับบ้านเลย อัดกระเป๋าพังหมดแล้ว เจอกันครับผม มีเงาะด้วย เงาะสตอ ลังสาดเพื่อนๆครบครันอ่ะ จะกัดอีกนานไหมเฮ้ย พังแน่กระเป๋าพังแน่ ไม่เอาพอแล้ว